สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ workflow นะครับการทำงานของผมที่ต้องบอกเลยนะครับว่ามันสำคัญมากๆครับในการทำงานของผมนะครับในปัจจุบันบอกเลยครับว่า workflow ในการทำงานของผมเนาะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้เจ้าตัวนี้มาครับซึ่งบอกเลยว่าช่วย workflow ในการทำงานของผมได้เยอะมากๆ ตัวนี้ครับก็คือเจ้าตัว SanDisk Disk Drive Desktop SSD 8 TB นะครับซึ่งตัวนี้มันจะมาเป็นตัวช่วยนะครับให้ผมสามารถทำงานนะครับได้รวดเร็วขึ้นมากๆเลยนั่นเอง จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์การทำงานของผมให้ฟังกันครับว่าเฮ้ยวันนี้ผมทำงานอย่างไรกันบ้าง ตอนนี้นะครับถ้าให้ผมแยกประเภทงานนะครับออกมาก็จะเป็นหลักๆประมาณ 3 part ครับ อย่างแรกนะครับก็คือ The Peak Photo เนอะก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับเกี่ยวกับข่าว เวลามีรีวิวอะไรนะครับเราก็ต้องออกไปถ่ายภาพใช่ปะเพื่อให้เรารู้นะครับว่าเฮ้ยประสิทธิภาพเนอะของสินค้าประมาณนี้นะครับมันเป็นยังไง โดยส่วนมากนะครับผมก็จะถ่ายในแง่ว่าเป็นทั้ง portrait ทั้งlandscape นะครับซึ่งแต่ที่หนักจริงๆนะครับในปัจจุบันก็คือจะมีพวกการถ่ายนกนะครับที่เพิ่มเข้ามาด้วยในปัจจุบันนะครับซึ่งบอกเลยว่ารวยยับๆแล้วก็memory ผมใช้นะครับอย่างผมใช้เจ้าตัว SanDisk ใช่ปะ256 GB V60 ตัวเนี้ยตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าแป๊บๆนะครับเต็มแล้วก็ต้องมาโอนข้อมูลนะครับเข้าตัว external SSD นะครับผมมีเจ้าตัว SanDisk Extreme SSD นะครับ2ตัวเลยทีเดียวครับบอกเลยว่าตัวละ1 TB นะครับแป๊บๆนะครับก็เต็มได้แบบรวดเร็วมากๆครับอย่างที่2ครับก็จะเป็น ThePeak Channel นะครับก็จะเป็นช่องใน YouTube เนาะนอกจากที่ผมจะเป็นพิธีกรนะครับในช่องนี้แล้วผมก็จะเป็นคนนะครับที่มานั่ง manage ไฟล์ทุกอย่างนะครับคือไฟล์ก่อนที่ทุกอย่างอาจจะไปถึงตัดต่อจะต้องมาผ่านผมนะครับโดยผมเนาะก็จะเป็นคนเลี้ยงนะครับแล้วก็อัพขึ้นคลาวด์ไปให้ตัดต่อเนาะในการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งบอกเลยว่าในส่วนเนี้ยไฟล์ในแต่ละเดือนนะครับไม่น้อยเลยนั่นเองครับโดยเฉพาะช่วงนี้คือช่วงเดือนกันยาเดือนตุลานะครับก็จะมีคอนเทนต์ของพวก iPhone ก็บอกเลยว่า storage นะครับกินไปแบบเป็นร้อยๆกิกเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ใน The Peak เองอ่ะโดยปกติแล้วก็จะลงนะครับไม่ต่ำกว่า 8-10 คลิปนะครับต่อเดือน แล้วก็ด้วยมาตรฐานของ The Peak นะครับผมก็จะถ่ายนะครับเป็นไฟล์ 4K แบบที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับแน่นอนครับว่า storage นะครับมันก็กินมากๆเลยนั่นเอง แล้วก็ช่องที่3นะครับก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งก็คือจะเป็น YouTube ของผมเลย ชื่อเป็นช่องเล็กๆนะครับก็จะถ่ายเองตัดเองนะครับอันนี้จะเป็นช่องชื่อว่า First Box อันนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของผมเลย ก็จะมีทั้งการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จะเป็นพวกบัตรเครดิตนะครับซึ่งตัวเนี้ยก็จะใช้ storage นะครับพอตัวเลยนั่นเอง ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าผมใช้ external SSD นะครับเจ้าตัว Extreme SSD ตัวเนี้ยทั้ง 2 ตัวเลย ถามว่าเฮ้ยการทำงานมันรวดเร็วไหมมันรวดเร็วมากๆครับแต่ข้อจำกัดของมันนะครับก็คือตัวทั้ง 2 ตัวเนี่ยมันคือตัวละ1 TB ใช่ป่ะประสิทธิภาพของเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ที่ผมถ่ายอยู่มันค่อนข้างจะโหดมากๆ แล้วก็ต้องการเนื้อที่นะครับในการจัดเก็บข้อมูลนะครับพอสมควรเลยทำให้ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ storage มันไปค่อนข้างที่จะไวมากๆนะครับแม้ว่าผมจะมี 2 ลูกก็ตาม คือถ้าผมถ่ายทุกอย่างครบอะประมาณ 1 เดือนนะครับ2 storage เนี่ยก็มีสิทธิ์นะครับที่จะเต็มสูงเนาะแล้วแต่ความยุ่งนะครับของแต่ละช่วงงานนั่นเองนะครับผมก็ต้องเอาไฟล์จากทั้ง 2 อันเนี้ยแม้ว่าบางทีผมยังทำงานไม่เสร็จนะผมต้องโยนไฟล์ไปเข้า external hard disk ปกตินะครับ ซึ่งเวลาใช้ external hard disk ปกติมันก็จะดึงข้อมูลนะครับได้ค่อนข้างจะช้ามากๆเลย แต่ตอนนี้ปัญหาผมนะครับก็ต้องบอกว่าหมดไปเยอะมากๆครับ เพราะว่าผมมาใช้นะครับเจ้าตัวนี้แทนก็คือเจ้าตัว SanDisk นะครับ Desk Drive Desktop SSD 8 TB นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้ผมค่อนข้างจะชอบมากๆ เพราะว่าพื้นที่ในการทำงานของผมเนี่ยด้าน storage นะครับมันเยอะมากๆขยายนะครับทำให้ผมสามารถใช้นะครับเจ้าตัว external ใน 1 ตัวใช้ได้นานขึ้นมากๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันก็ขยายพื้นที่ข้อมูลนะครับจากที่ผมมีประมาณ 1-2 TB เนาะไปเป็น 8 TB บน SSD ด้วยนะบน SSD นะครับ ซึ่ง SSD ตัวนี้นะครับเขาเคลมความเร็วเนาะว่าสามารถทำความเร็วนะครับได้ถึง 1,000 เมกะบิต per second นะครับสำหรับการอ่าน ซึ่งเท่าที่ผมได้ลองใช้งานบอกเลยว่าสอบผ่านนะครับในการทำงานของผมมากๆ โดยสเปคเจ้าตัว Disk Drive Desktop SSD ตัวนี้นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับเป็นเจ้าตัว8 TB นะครับแล้วก็ตัวใน interface นะครับจะเป็นเจ้าตัว USB 3.2 Gen 2 นะครับถือว่ารวดเร็ว น้ำหนักตัวเนี้ยถ้าเทียบว่าคุณได้ hard disk 8 TB อ่ะเอางี้เอาก่อน ถ้าคุณบอกว่าตัวนี้เป็น SSD อ่ะมันอาจจะฟังดูหนักเว้ยแต่ถ้าคุณบอกว่าตัวนี้เป็น8 TB อ่ะผมว่ามันสมเหตุสมผล เพราะน้ำหนักตัวนี้นะครับอยู่ที่ 268 กรัม ก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าเทียบกับอันนี้นะครับ เทียบกับเจ้าตัว SanDisk SSD นะครับ หรือว่าถ้าเราเทียบกับเจ้าตัว iPhone นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณความสูงประมาณครึ่งหนึ่งเนาะของ iPhone ไม่ใช่ external SSD 8 TB นะครับที่เรารู้สึกว่ามันใหญ่จนเกินไป ผมว่ามันสมเหตุสมผลเนาะแล้วตัวนี้นะครับก็สามารถนะครับใช้งานได้ทั้ง Mac เนาะแล้วก็ Windows นะครับ เพราะว่า format ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว exFAT มีซอฟต์แวร์ช่วยเหลือนะครับ ประกัน 3 ปีใช้งานได้ยาวๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสิ่งที่คุณต้องรู้คือตัวเนี้ยมันจะต้องเสียบนะครับไฟในการใช้งานนะครับตลอดเวลานั่นเอง อันนี้อาจจะเป็นข้อที่คุณต้องรู้เนาะว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกันพกพาเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณใช้งานอยู่ที่บ้านนะครับ ตัวเนี้ยค่อนข้างจะเหมาะแล้วก็โอเคมากๆ คือตัวเนี้ยถ้าคุณจะใช้คุณต้องเสียบเจ้าตัว USB-C ใช่ป่ะ คู่กับนะครับก็ตัวการจ่ายกระแสไฟนั่นเองครับ จุดเด่นครับของเจ้าตัว SanDisk Desk Drive Desktop SSD ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าความเป็น SSD แล้วก็เป็น8 TB นั่นแหละครับ ซึ่งผมต้องบอกนะครับว่ามันแทบจะไม่มีในตลาดเลยเว้ย เพราะว่าสมมุติถ้าคุณซื้อ external SSD ใช่ป่ะ อย่างเจ้าตัว SanDisk ตัวปกติเองอ่ะสูงสุดมันก็อยู่ที่ประมาณ 2-4 TB หรือถ้าคุณไปซื้อตัวที่เป็น M.2 แล้วมาเสียบอะ M.2 ในวันนี้การหา 4 TB นะครับก็ยังยากมากๆเลยนั่นเอง บอกเลยว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ถ้าคุณเทียบกับสิ่งที่ได้มันเล็กนะครับแล้วก็มันก็ค่อนข้างจะใช้งานนะครับค่อนข้างจะสะดวกมากๆเลยนั่นเอง บอกเลยครับว่าไม่มี SSD รูปแบบไหนในวันนี้คือแทบจะไม่มีในตลาดเลยที่จะเป็นเจ้าตัว8 TB นะครับความเร็วในการอ่านเขียนนะครับของเจ้าตัวนี้เนาะก็อยู่ที่ 1,000 เมกะไบต์นะครับ per second ซึ่งหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อไฟล์ระดับ 4K นะครับที่ bitrate ประมาณหนึ่งเนาะหรือจะเป็นการใช้งานนะครับด้านการแต่งรูปอะแล้วก็โยนรูปเข้าตัวเนี้ยแล้วก็ทำงานผ่านเจ้าตัว SSD external SSD ตัวนี้เลยมันก็ทำงานได้สบายๆนะครับไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันกระตุกเลย ความเร็วผมว่าพอๆกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรคือ ตัวนี้มันก็เร็วพออยู่แล้วตัวนี้นะครับก็ความเร็วแบบพอๆกันเลยตามที่เขาเคลมนั่นเองแล้วการใช้งานจริงก็แบบที่ สเปคมันเคลมเลยครับ ไม่ได้มีปัญหาเนอะในการใช้งาน ซึ่งต้องบอกว่าความเร็วสามารถไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว SanDisk Desk Drive Desktop SSD ตัวนี้นั่นเองนะครับ ผมได้ลองโยนไฟล์ใหญ่สุดเท่าที่ผมได้ลองเนาะประมาณ 200 กิกนะครับ ก็มีความยาวนะครับในการโอนถ่ายข้อมูลอยู่ที่ประมาณ 5-6 นาที ซึ่งในส่วนนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะพึงพอใจนะครับในการที่เฮ้ย 200 กิกใน 5 นาที 6 นาทีมันก็เร็วเพียงพอสำหรับการใช้งานระดับผมแล้วนั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีซอฟต์แวร์นะครับที่คุณสามารถดาวน์โหลดมาใช้นะครับก็จะเป็นโปรแกรม Backup ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะชื่อโปรแกรมที่ชื่อว่า Anonis True Image for Western Digital นะครับก็เป็นโปรแกรมที่เราสามารถตั้ง Auto Backup จากคอมพิวเตอร์นะครับมาสู่เจ้าตัว External SSD Desk Drive ตัวนี้ได้เลยนั่นเองครับ ซึ่งถ้าถามว่าผมไม่ชอบอะไรในเจ้าตัว SanDisk Desk Drive ตัวเนี้ยส่วนตัวมีข้อเดียวครับ ด้วยความที่ตัวนี้เป็น Desk Drive ใช่ป่ะ Desktop Drive อ่ะมันจะต้องเสียบนะครับเจ้าตัวไฟเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการที่เราออกไปใช้ข้างนอกอ่ะมันจะอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ ซึ่งโอเคแหละเราเข้าใจได้แหละเพราะว่าเขาเคลมนะครับว่าเป็นเจ้าตัว Desktop Disk นะครับซึ่งโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าการที่คอมพิวเตอร์มันจ่ายไฟผ่าน USB-C นะครับมันก็น่าจะเพียงพอนะครับสบายๆสำหรับการจ่ายไฟนะครับเจ้าตัวนี้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครเอาไปใช้งานข้างนอกนะครับอาจจะต้องหาปลั๊กเสียบนิดนึงเนาะแต่ถ้าใครใช้งานที่บ้านนะครับบอกเลยว่าทำงานได้สบายๆครับราคาของเจ้าตัว SanDisk Desk Drive Desktop SSD ตัวนี้นะครับเจ้าตัว8 TB ตัวนี้ราคาครับอยู่ที่ 29,900 บาทประมาณนี้นะครับคือ 30,000 มีทอน ถามว่าถูกไหมกับ SSD ลูกละ 30,000 เราคุยกันตามตรงครับก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ SSD ที่ถูกมาก ไม่ใช่ SSD ถูกหรอก แต่ถ้าถามว่า SSD 1 TB 2 TB วันเนี้ยมันราคาประมาณเท่าไหร่ ก็อยู่ประมาณถ้า1 TB ประมาณราคากลางเนาะประมาณ 3,000 2 TB ก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะ ถ้าคูณไปอ่ะผมว่าราคามันก็ไม่ได้ต่างแต่ได้ความสะดวกนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็น SSD ลูกเดียวเลยนั่นเอง ซึ่งถ้าถามว่าแพงไหมก็สมเหตุสมผลครับกับการที่คุณจะได้เจ้าตัว SSD 8 TB ตัวนี้มานั่นเองครับ โดยรวมๆแล้วผมค่อนข้างจะแฮปปี้มากเนาะสำหรับเจ้าตัว SanDisk Desk Drive Desktop SSD 8 TB ตัวนี้ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วยผมมากๆเพราะด้วยความที่เป็น storage ที่ใหญ่เป็น SSD นะครับที่ความเร็วเร็วมากๆเนาะทำให้นะครับผมไม่ต้องโอนไฟล์แล้วก็สามารถทำงานในนี้นะครับได้แบบยาวๆ โดยที่ไม่ต้องย้ายข้อมูลไป external hard disk แบบปกตินะครับนั่นเอง หรือว่าใช้นะครับ external SSD หลาย ๆ ตัวเนาะให้มันงงว่าเฮ้ยไฟล์อันนี้อยู่ก้อนไหนนะครับตัวนี้ไม่ต้องตัวเดียวค่อนข้างจะจบนะครับก็ใครที่สนใจตัวนี้นะครับก็สามารถไปลองดูกันได้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่จะมาแนะนำนะครับเจ้าตัว SanDisk Desk Drive Desktop SSD 8 TB ก็จะประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะให้ช่อง The Peak กับผมด้วย ใครที่สนใจตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์นะครับข้อมูลต่างๆ ให้ดูที่ด้านใต้ description เนาะของคลิปนี้ส่วนวันนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ